สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คอนโดลุมพินีประชาชื่นพงเพชร2นะคะ อันนี้คือลงมาจากแท็กซี่เลยนะเพื่อนๆ คือแบบว่า <laughs> ก็คือแบบว่าตั้งใจนะคะมารีวิวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวที่อื่นต่อนะคะ เราก็เลยต้องนั่งรถแท็กซี่มาใช่ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันในโครงการนะคะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆ ไปกันเลย
ความพิเศษของโครงการนี้นะคะ คือติดถนนใหญ่จ้าทำให้เพื่อนๆสามารถเดินทางได้สะดวกแถมยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าโครงการทำให้เพื่อนๆเนี่ยหาของกินไม่ยากเลยนะคะ ที่นี่บอกเลย และที่นี่ยังมีการรักษาความสะอาดแล้วก็ความร่มรื่นของต้นไม้นะคะ วิวที่นี่เป็นอาคารสูงถึง 32 ชั้นไม่บล็อกนะคะ มาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เพื่อนๆเรามาถึงกันแล้วนะคะ จากข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันชั้นที่ 26 นะคะเพื่อนๆนะคะนี่
เสียงหน้าม้าเสียงมาก
<laughs> อันนี้ก็ค่ะมากับพี่ปุ้ยนะคะ เพราะว่ามันมีคนมาสายซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแนทกับพี่ปุ้ยนะคะ
ครับ อืม
จะพาชมห้องนี้นะคะ เป็นจุดๆไปเลยว่ามันมีดียังไงต่างจากห้องอื่นยังไงนะคะ เพื่อนๆมาดูกันเลย
ที่ไหนนะ
อันนี้มันทำเลมันยังไงบ้างนะพี่ปุ้ย
ทำเลเหรอจริงๆทำเลก็ใกล้ๆเอาใกล้สถานที่แล้วกันก็จะมีใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วานใกล้โฮมโปรใกล้ตลาดบองมาเช่ร้านอาหารก็เยอะเอาจริงๆ
อ่ะฮะ อ่า อ่า ของกินแม่งโคตรเยอะเลยอะตรงเนี้ย
ที่จำชื่อไม่เคยได้คือแต่ว่าดังมากคือเจ๊ไข่
เจ๊ไข่เจ๊ไข่คือขายอะไร
เออเจ๊ไข่ที่จำชื่อได้แล้วขายซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ใช่ขายซีฟู้ดแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วย
อ๋อจำได้แล้วที่เขา มีข่าวอยู่ช่วงนึงดังๆใช่ไหม
ดังๆเลยใช่ดังๆแล้วก็แบบมีรอบตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยตรงถนนใหญ่ก็จะมีของกินเยอะเส้นประชาชื่นอ่ะเส้นแบบประชาชื่นอ่ะเป็นของกินเยอะอยู่แล้ว
โอ้ย เส้นประชาชื่น น่ะเดี๋ยวเราต้องเนี่ยจริงๆอ่ะที่เนี้ยคือแบบว่าฟังก์ชันค่อนข้างครบร้านอาหารครบแล้วก็เดินทางสะดวกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันมั่งว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพาชมห้องก่อนเนาะ
อืม อ่ะดูห้องก่อน
ว่าห้องแบบว่ามีอะไรบ้างนะโอเคไปดูกันเลย เนี่ยตอนแรกเราพามาชมวิวเลยนี่เป็นไงบ้างคะวิวนี้
วิวสวยมากอันนี้ชั้น26อย่างที่บอก ก็จะเป็นวิวฝั่งเมืองนะครับ ดูได้เลยเนี่ยเราก็จะเห็นวิวเยอะมากจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นโครงการ High Rise Building ครับทำมีทั้งหมด32ชั้น
อ่า
ข้อดีของมันก็คือเราสามารถเช็ควิวได้ทั่วมองไปได้ไกลมาก
ดีมาก
เดี๋ยวเราพาดูห้องดีกว่าเราดูวิวไปแล้วใช่ป่ะโซนแรกเลยเป็นโซนห้องนั่งเล่น
มาดู มาดูห้องกัน
แล้วก็จริงๆอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยเทรนด์ในการแต่งห้องมันอยากให้มันมีความแบบ คาเฟ่อะเพราะเราอยู่ work from home ถูกปะ work from home ปกติเรานั่งทำงานที่ถึงตอนนั่งทำงานนะเราจะชอบไปนั่งอยู่ตรงแบบพวกคาเฟ่พวกร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงก่อนหน้านี้เราทำไม่ได้เราก็รู้สึกว่าอยากอยู่ที่บ้านทำงานที่มันมีบรรยากาศเหมือนคาเฟ่เพราะฉะนั้นเราตกแต่งให้สไตล์คาเฟ่เลย
ใช่
ก็จะมีตรงนี้การตกแต่งห้องให้ดูสไตล์เหมือนกับ modern luxury นิดนึงมีความวินเทจเบาๆจากตรงที่เป็นแบบ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวคิ้วไม้ ตรงเนี้ยให้มันดูเป็นผนังให้มันดูมีความเด้งออกมาเห็นแต่ตรงนี้ปุ๊บอันนี้ตรงนี้โซนนี้แบบที่นี่หนักเลยนะเป็นคาเฟ่หนักนะ สาวๆแค่คิดเราสมมติเรานั่งกินข้าวนั่งกินกาแฟชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นมุมอันนี้ก็เป็นคาเฟ่สวยๆเก๋ๆอีกอย่าง
เออ คือมีคาเฟ่อยู่ในบ้าน
ใช่มีคาเฟ่อยู่ในบ้านแต่ว่าหลักๆเลยคือตรงนี้จะเป็นแบบเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แหละนั่งกินข้าวนั่งทำงานที่เป็นโต๊ะที่นั่งจริงๆจังหน่อย เพราะอย่างที่บอกเลยว่าตรงนี้เรากินข้าวนั่งทำงาน ทีนี้มันนี้ก็เป็นส่วนของโซนครัวแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแยกออกมาซึ่งจริงๆเราทำพวกอาหารเบาๆได้ ก็จะแยกเลยเป็นซิงค์ตรงนี้ที่เก็บของใส่รองเท้าอันนี้มีตู้เย็นให้1ตู้
อ่า
แล้วก็ห้องน้ำที่นี่ครับก็จะเป็นห้องน้ำ2โซนก็คือแยกโซนแห้งโซนเปียก
ตรงนี้นะ ก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่
มีแบบว่าที่กั้นนี่
ใช่การโซนแห้งโซนเปียกเพราะว่า ส่วนใหญ่คนไม่ชอบนั่งแบบนั่งแบบทำธุระอะไรเงี้ยแล้วก็เปียกๆเนาะ
อ่า เนี่ยโซนเปียก อ่า
สุดท้าย อันนี้ก็เป็นโซนห้องนอนแล้วครับ
ห้องนอนนะจ๊ะ
ห้องนอนอันนี้เป็นลืมบอกไปมันคือ one bed เพราะฉะนั้นอันนี้
อ่า
one bed โครงการก็จะเป็นกั้นแบบนี้เลยเปิดมาตอนแรกปุ๊บก็จะเจอในส่วนตัว ตู้เสื้อผ้าเป็น built-in โครงการนะครับซึ่งตู้เสื้อผ้าค่อนข้างใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายไม่ได้เป็นหามากเพราะเราสามารถใส่ของได้ถึงข้างบนเลยสูงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะต้องแบบหาคนมาดูแลนิดนึง
อ่ะ อืม อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนแล้วจริงๆตรงนี้ครับไอ้วิวของห้องนี้คือวิวฝั่งตะวันออกเกือบเหนือ มันก็จะมีความแบบแดดเช้า แล้วก็ความร้อนจะไม่สะสมช่วงกลางคืนเพราะว่าแดดจะมาช่วงเช้า เพราะฉะนั้นห้องมันก็จะเย็นเวลาที่เราเปิดมาสมมติเรากลับมาทำงานตอนกลางคืนกลับมาจากที่ทำงานอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ห้องก็จะไม่ร้อนบางทีเปิดแอร์แค่ตัวเดียวก็พอไม่เปลืองไฟจริงๆห้องนี้เหมาะที่จะอยู่ จริงๆคนเดียวก็ได้ถ้าสมมติแบบ อยากได้พื้นที่ใหญ่แต่จริงๆอยู่ 2-3 คนพื้นที่ก็สบายๆแต่ตรงนี้ปกติเลยก็คือติดต่อมาที่เพจ RARECONDO ครับหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์
0842464265 นะคะ หรือว่าติดต่อพี่ปุ้ยเบอร์อะไรเอ่ย
หรือ 0944269556 ครับ
นะคะ หรือว่าถ้าเกิดแบบว่าเขินก็ทักมาที่ LINE แอด RARECONDO ได้นะคะตามที่เราขึ้นให้ข้างล่างนี้
ใช่ มีแอดมินหลายคนรอต้อนรับอยู่นะครับวันนี้อย่างที่บอกว่า ปีเนาะ
สิ้นปี
มันก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษแอบกระซิบนิดนึงถ้ายังไม่พอใจมาคุยกันหน้างาน เดี๋ยวแถมพิเศษให้
เดี๋ยวพี่ปุ้ยบอกว่าอันเนี้ย item ลับเดี๋ยวจะแถมให้
เดี๋ยวแถมให้
ต่อเมื่อเรามาเจอกันนี่
แต่ที่แน่ๆคือแน่ๆเลยสำหรับคนที่กังวลในการที่จะซื้อคอนโดว่าต้องใช้เงินดาวน์เยอะหรือเปล่าช่วงนี้จริงๆมันของเราไม่มีเงินดาวน์เนาะของเราก็จะเป็นแค่วางจองห้องเฉยๆแต่ปกติของเราวางจองห้อง
วางจอง
5,000 ถึง 10,000 บาทแล้วแต่ไซส์ห้องแต่ว่าณตอนนี้คือมันมีโปรพิเศษอยู่ก็คือ 12 12 ก็คือเพื่อนๆที่สนใจที่จะจองห้องนะเดือนนี้สามารถจองได้ในราคาแค่ 1,212 บาทแค่นั้น
เดี๋ยวแล้วกับพี่ปุ้ยพาชมข้างล่างนิดนึงก็คือเดี๋ยวจะพาไปชมส่วนกลางว่าเป็นยังไงนะ
ได้ก็เดี๋ยวไปดูส่วนกลาง
ได้ แล้วมาดูกันเลยส่วนกลาง
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ คือมีที่จอดรถเยอะมากค่ะ แล้วก็มีห้องทำกิจกรรมหลายห้องมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด ห้องอ่านหนังสือ ห้องสำหรับเด็กเล่นนะคะ และยังมีร้านค้าร้านอาหาร ร้านซักอบรีด ให้เพื่อนๆใช้สอยได้ตามสะดวกสบายมากเลยจ้า และด้านหลังอาคารนะคะ ยังมีอาคารจอดรถใหญ่นะคะ ให้เพื่อนๆได้จอดรถในร่มนะคะ ได้สบายเลย และที่นี่นะคะยังมีสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากนะคะ ที่มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ให้เพื่อนๆว่ายได้หนำใจไปเลยจ้า ว่ายน้ำเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้อีกนะคะ ที่นี่เป็นวิวสระนะจ๊ะ หรือว่าจะเลือกเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจในสวนหย่อมขนาดเล็ก และยังมีเครื่องออกกำลังกายให้ด้วยนะจ๊ะ หรือเพื่อนๆคนไหนชอบออกกำลังกายเล่นฟุตบอลนะคะ ที่นี่ก็มีสนามฟุตบอลให้ด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆส่วนกลางที่พาชมไปเมื่อกี้ชอบไหมเอ่ยเนี่ยค่ะตอนนี้นะกับพี่ปุ้ยนะคะก็ยืนอยู่ตรงส่วนกลางที่จะเป็นสระว่ายน้ำนะ
ใช่
ข้างหลังเราอ่ะตรงนั้นก็คือจะเป็นอาคารฟิตเนสแล้วก็ข้างหลังอาคารฟิตเนสก็คือจะเป็นอาคารจอดรถทั้งหมด7ชั้นนะคะดังนั้นที่เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาของที่จอดรถเลยใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่
ดังนั้นน่ะถ้าเกิดใครชอบใครสนใจนะอยากแวะมาชมที่นี่จริงๆสถานที่จริงอย่าลืมติดต่อเรามาที่RARECONDO นะจ๊ะขึ้นตามนี้เลยนะคะหรือว่าเบอร์โทรที่เราแจ้งไปเมื่อกี้นั่นเองนะงั้นเดี๋ยววันนี้นะกับพี่ปุ้ยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนต่อกันดีบ๊ายบาย